ทำอะไรให้พ่องอนเด็กน้อยไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่พ่อมาดูให้หน่อยแต่พ่อมาเข้ากล้องให้หน่อยครับ ง้อพ่อช่วยกัน <laughs> ใครทำพ่อโกรธต้องง้อเองนะ ก็ได้ครับ อืมปิดไลฟ์แล้ว <laughs> ตอนนี้พ่ออยู่ข้างนอก เต้าดื้อเปล่าพ่องอน <laughs> ดื้ออะไรให้พ่องอนน้อง ไปเห็นยังไง ไปไปแท็กพ่อให้พ่อมาเข้ากล้องให้หน่อยครับ นะครับนะครับนะครับ นะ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 ครับ มาตบแห้งแท้สวัสดีพี่อ้อนะครับ เราทำอะไรให้พ่องอนครับ ไม่บู อายุเท่าไหร่ครับอายุสิบหกปีครับไปง้อพ่อเลยอะ ไปดูกันแป๊บ พ่อนั่งอยู่ข้างนอก พ่อนั่งอยู่ข้างนอกไม่กล้าไปอ่ะพ่อหน้าเข่งมากเลยอ่ะ กลัวพ่อตียังเลย จัดฟันมาเต้า มันไม่ จัดใส่ครับไม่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 ได้ใส่เหล็กอ่ะจัดใส่ครับ หยุด ไปง้ออะไรหนูไม่กล้าไปครับก็ พ่อแบบ พ่อหน้าอย่างนี้เลย น่าเครียดตลอดเวลาเลยครับไม่กล้าเข้าไป อืม ไปแต่พ่อมาดูให้หน่อยครับ นะครับ อืม อืม พ่อปวดฟัน <laughs> ไปง้อเองเลยอ่ะใจร้ายจังเลยอ่ะ ใจร้ายอ่ะครับ ไม่พูดด้วยแล้ว อืมพ่อคะแท็กพ่อมาดูแล้วแท็กพ่อมาดูให้หน่อย ขอร้องอะครับไปหอมแก้มพ่อเลย ไม่กล้าเลยตอนนี้พ่อหน้าบูดมากเลยอะ มีการสอบ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะสงสารเต้า ลูกชายอยากง้อพุ่งครับ แท็กพ่อให้หน่อยครับแท็กรัวๆเลยครับแท็กเยอะๆครับแท็กเยอะๆแท็กเข้าไปแท็กเยอะๆ พ่อครับ พ่อครับ เขาไปอ้อนพ่อเลยเต้า เต้าเล่นเกมดึกหรือเปล่า ไม่แน่ครับน่าจะใช่อ่ะ ไม่ก็แค่วันเดียวเองอ่ะ พ่อจะตีไหมเจ้าไม่รู้อ่ะ น้ำเรื่องไหนมา มาโศกแถวนี้ พ่อพ่อลูกหลานชิหายแล้ว แต่พ่อไม่มาร้องจริงๆแล้วเนี่ย พ่อขาสงสารหมูหน่อยใช่ครับ ร้องไห้ทิพย์แล้วหนึ่งถ้าผมร้องจริงๆอ่ะถ้าผมร้องจริงๆอ่ะ ผมร้องจริงๆได้นะ เด็กดื้อต้องโดนไม้เรียวพ่อ มีคนงอแงแล้วหนึ่ง ขอร้องครับช่วยผมหน่อย ช่วยผมหน่อยครับ ไอ้ผิดหรือถูกก็ขอโทษไว้ก่อนเขาเป็นลูกก็น่าเนี่ยครับผมขอโทษนะ ขอโทษนะครับ อืม เล่นเกมไม่ดึกนะคะ เล่นสว่างเลยสมควรโดนงอ ไม่ครูโอทีมพ่อเหรอ ให้ครูโอทีมพ่อเหรอ อย่านะ มันเอง <laughs> ง้อง้อเองแล้ว <laughs> ตามไปง้อไปก่อนเลย พ่อเอเข้าใจอยู่พ่อคงบัดตีลูกหรอก <laughs> ไปดูอ่ะพ่ออยู่ไหนก่อนเนี่ย พ่อกำลังอยากไลฟ์สดอ่ะ ไปดีไหม ไปดีไหมครับ จะไปดีไหมครับ ไลฟ์เฟซต้าพ่อหงายงอนเลย ไม่กล้าไปอ่ะพ่อนั่งอยู่ข้างนอกไม่กล้าไปอ่ะ ไม่กล้าไปไม่กล้าไป ผมไม่กล้าไป ผมไม่กล้าไป